สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายเท่ากับกับไม่เท่ากับนะคะ เป็นยังไงนั้นเราไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนเรามาทำความรู้จักเจ้าหน้าตาเครื่องหมายเท่ากับกับไม่เท่ากับกันก่อนนะคะสำหรับเครื่องหมายที่เรียนเห็นอยู่ตอนนี้เรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับใช้กับจำนวนที่มีค่าเท่ากันยกตัวอย่างเช่นอารีมีเงินฝากธนาคาร 35,258 บาท ปรีชามีเงินฝากธนาคาร 35,258 บาทนักเรียนลองสังเกตที่จำนวนเงินของทั้งอารีและปรีชานะคะนักเรียนดูที่หลักหมื่นเป็นเลข3เหมือนกันหลักพันเป็นเลข5เหมือนกันหลักร้อยเป็นเลข2เหมือนกันหลักสิบเป็นเลข5เหมือนกันและหลักหน่วยก็เป็นเลข8เหมือนกันเพราะฉะนั้นทั้งสองคนนี้นะคะก็จะมีเงินเท่ากันคือ 35,258 บาทเวลาเราเขียนเปรียบเทียบแสดงจำนวนนะคะเราก็จะใช้เครื่องหมายเท่ากับในการเปรียบเทียบเพราะว่าทั้งสองฝั่งตัวเลขมีจำนวนเท่ากันแบบนี้นะคะ คราวนี้นักเรียนมาดูที่เครื่องหมายที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะเรียกว่าเครื่องหมายไม่เท่ากับใช้กับจำนวนที่มีค่าไม่เท่ากันยกตัวอย่างเช่นพ่อขับรถมีระยะทางสะสม 23,408 กิโลเมตรแม่ขับรถมีระยะทางสะสม 25,208 กิโลเมตรนักเรียนลองดูที่จำนวนระยะทางสะสมของคุณพ่อกับคุณแม่นะคะดูที่ตัวเลขนะคะจะเห็นว่าทั้งสองข้างไม่เท่ากัน ลองดูที่หลักหมื่นก่อนหลักหมื่นฝั่งคุณพ่อเป็น 20,000 ฝั่งคุณแม่ก็เป็น 20,000 อาจจะเท่ากันอยู่แต่พอนักเรียนลองมาดูที่หลักพันนะคะข้างคุณพ่อ 3,000 ฝั่งที่เป็นของคุณแม่ 5,000 ตอนนี้แสดงจำนวนที่ไม่เท่ากันแล้วถ้าเราจะเขียนเปรียบเทียบแสดงจำนวนของทั้งสองข้างนี้นะคะ ก็จะได้ว่า 23,408 ไม่เท่ากับ 25,208 โดยใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับแสดงการเปรียบเทียบจำนวนของทั้งสองจำนวนนี้นะคะ คราวนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองเปรียบเทียบจำนวนดูนะคะโดยใช้เครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับนักเรียนเริ่มดูที่ข้อ1ก่อนเลยนะคะนักเรียนคิดว่าข้อ1นี่ควรเติมเครื่องหมายอะไรคะ ถูกต้องค่ะควรเติมเครื่องหมายเท่ากับนะคะเพราะว่าด้านซ้ายมือมีจำนวนอยู่4หลักด้านขวามือก็4หลักและตัวเลขในแต่ละหลักก็เป็นจำนวนที่เท่ากันดังนั้น 4,434 ก็มีค่าเท่ากับ 4,434 เราเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายเท่ากับ ต่อไปเรียนมาดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2นะคะ ใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับจำนวนด้านซ้ายมือนักเรียนจะเห็นว่ามีอยู่4หลัก ส่วนด้านขวามือมีอยู่5หลักจำนวนหลักไม่เท่ากันแบบนี้ ตัวเลขทั้งสองฝั่งก็จะไม่เท่ากันนะคะ เราก็เปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับ ต่อไปมาดูข้อที่3นะคะ ข้อที่3ก็ไม่เท่ากับเช่นเดียวกันนะคะ ด้านซ้ายมือมีอยู่5หลัก ด้านขวามือมีอยู่5หลักจำนวนหลักเท่ากัน เราก็มาเปรียบเทียบตัวเลขในแต่ละหลักดูนะคะ ด้านนี้หลักหมื่นเลข3ฝั่งนี้ก็เลข3เหมือนกัน ต่อไปหลักพัน ฝั่งนี้เลข2ฝั่งนี้ก็เลข2เหมือนกัน หลักร้อย ฝั่งนี้เลข6ฝั่งนี้ก็เลข6เหมือนกันอีก หลัก10ฝั่งนี้เลข2ฝั่งนี้ก็เลข2เหมือนกันอีก แต่พอมาดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยตรงนี้เลข4ตรงนี้เลข5เห็นไหมคะนักเรียนไม่เท่ากันแล้ว แบบนี้จำนวนทั้งสองข้างไม่เท่ากัน เราก็จะใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะนักเรียน
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่นักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เล่มนี้ขึ้นมานะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 18 นักเรียนดูด้านบนนะคะ จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายเท่ากับ หรือไม่เท่ากับ 6 ข้อนะคะ นักเรียนทำลงไปในสมุด ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ
Basket, I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it.